ເອົານີ້ໃສ່ເລີຍບໍ່?
ยังอีก2 ชั่วโมง ฮะ ยังอีก2 ชั่วโมงผู้ที่รอคอย
ເປັນຫຍັງ?
ผู้ที่รอคอยยังอีก2 ชั่วโมงสิขึ้นรถนั่งอยู่เทิงรถแอร์
ซื้อเลขซื้อแขกพันอันนี้
อู้เลขออก
โอ้ลืมแล้วเนาะ
2,000 3,000
เอาเลขออก
เออ
เอาติ้วผู้ซื้อเลขครบ เลขครบราคา
สาธุเด้อ
อย่างงม
เลขครบราคา
สระอ้วง
มันหนัวเนาะ
สระอ้วง
ซื้อเลขห้า
มันหนัวอยู่แล้ว
โอ้ยเลขครบ
ອາຫານແລງມື້ນີ້ແມ່ນປາຕີ້ເບີດເດ ເຮັດແໜມເຂົ້າ ແໜມເຂົ້າ ແລ້ວກໍມີນ້ຳຈິ້ມນຳ ໄປເຮັດຜັກກັບ ຜັກກັບກໍຫຼາຍ ແລ້ວກໍນີ້ ແລ້ວກໍກິນ ມີລາບນຳ.
ກິນຕົວນີ້ກໍໄດ້
โม่ที่เขา
โม่ไปที่ของป้าที่ไหน
บอก
สิไปกินก่อนแม่ กินโลดกินโลด
ตาม